เขาไม่ได้หวังตรงนี้เขาเข้ารอบสี่คนแล้ว ตรงนี้เขาไม่สนใจหรอก มาแทงโชว์ไปงั้น ต่อไปครับผู้โชคดีหนึ่งท่าน คุณตั้มครับคุณตั้ม นี่ก็เข้ารอบเหมือนกันดู ไอ้ยา
บ้านนา
ทั่วสองอย่างเลยนะ ต่อไป บ่าวมดใช่ไหมครับ บ่าวมุด อ้าว เชิญครับ ไม่ทีแรกโชว์ไปก่อน เดี๋ยวที่สองเอาจริง นี่ไงของจริง <laughs> ตกรอบไปหนึ่ง ต่อไปฮิปโปครับฮิปโป เขานอนเก็บแรงมาทั้งวันแล้ว นอนทั้งวันผมเพื่อมันแทงจุดน้ำเงินทีเดียวเลย ดูนี่ครับของจริง เกือบตาไม่สว่างทีเอาดูทีที่สอง ทีนี้ผมเหม่อลงนะ ทีเหม่อลง
เรียกมาเลยครับอาจารย์
ลงไปกอง <laughs> ไปทำงานเหมือนเดิมไปเชิญครับ นู่นครับเชิญทำงาน ต่อไปพี่แก่นครับพี่แก่น
ไปดูโต๊ะ แทน
เลือกตามใจชอบเลยอันนี้ก็ได้นะพี่แก่น ยัง เมื่อกี้ทำงานอยู่ยังไม่ไป นิดเดียวครับ สงสัยต้องไปทำงานเหมือนเดิม <laughs> ต่อไปพี่แม็กครับแม็กอยู่ไหมเอ่ย มงคลลืมชื่อตัวเอง เชิญครับ แหมเกือบ คุณลุกเตรียมรอเลย ต่อไปคุณรุดครับ รุดแล้วก็บ่าวต่อมาเลยนะครับ รุดบ่าวตัว เบียร์ ตัวไปแล้ว เอาชื่อออกครับพี่ตัว ยัง
แต่มาอย่าดักหน้าเขา
ตกไปอีกหนึ่ง ต่อไปคุณบ่าวครับโตตอนนี้เข้า3 คนเองนะผู้โชคดีของเรา ยัง ดูแล้วไม่ค่อยได้ซ้อมกันในจุดน้ำเงินนะ แทงหลุมอื่นมากกว่ามั้ง โอ้โห นิดเดียวต้องไหลแรงอะผมเข้าใจ ต่อไปพี่เบียร์ครับพี่เบียร์ พี่เบียร์แล้วก็พี่นูนครับพี่นูนต่อเลยนะพี่นูนพี่เล็ก นี่ครับจากจะเก็บคิวกลับบ้านแล้วนะ ผมดึงกลับมาโอ้โหเข้ารอบได้ แกคิด